สวัสดีครับ ขอต้อนรับแม่แม่พี่ๆฮะ ตอนนี้ผมได้มาถึง บ้านงานแล้ว เจ้าภาพกฐินฮะ ซอยแอน <laughs> ตอนนี้มาถึงที่ บ้านอะไรนะโรงเรียนบ้าน นะ โรงเรียนบ้านอะไรนะ โรงเรียนบ้านห้วยเตย ตอนนี้ก็ วันนี้ทำงานครับ วันนี้ทำงาน <laughs> เพิ่งมาจากสารคามเพิ่งมาถึงขอนแก่นครับ ทำงานทั้งวันเลย <laughs> เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศทางเข้างานครับ อยู่ที่สนามโรงเรียนใช่ไหม โรงเรียนบ้านห้วยเตยฮะ ฮะ เอาเขาแล้วเปลี่ยนนะ มันแคบเนี่ยเหรอ อ๋อ นะฮะ ชมฟรีซอดแจ้งนะครับ โรงเรียนบ้านห้วยเตย เวทีหมอลำอยู่ข้างในนะครับ โน่นนะ ที่หมอลำอยู่ข้างในโน่นนะตอนนี้ทางเข้า ทางเข้านะครับทางเข้า อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็น อากาศเย็น ตอนนี้เราเข้ามาข้างในงานโน่นเวทีอยู่โน่นครับ เวทีอยู่โน่นนะ อะไร ไม่อะไร เอาจริงเหรอ มันเป็นขนมหวานเปล่า มันเป็นขนมหวาน มันเป็นเหมือนเชื่อมอะไร
อย่าหาเจ้า
ไม่ได้มาไม่เป็นไรหรอก พื้นที่ก็ใหญ่อยู่นะครับ นี่เดินมาข้างในแล้ว บรรยากาศ ซุ้มM150ลูกชิ้นมีทุกงาน ลูกชิ้นมีทุกงาน ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ งานฟรีซอดแจ้ง ข้าวจี่ เรามาถึงข้างในแล้วนะครับ บ้านเจ้าภาพก็อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนนะ ถึงแล้วครับ มาถึงแล้วครับ พามาดูบรรยากาศก่อนนะครับเด้อ